สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นช่องทางในการเสี่ยงโชคนะคะ หวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยนะคะนะจะไปเข้าหวยอะไรอันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ดวงนะคะนะทุกทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะ เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ เก้า กันยายนนะคะ ว่าเป็นเลขอะไรนะคะ มาดูกันนะคะ หกนะคะทุกคน หกศูนย์แปด หกศูนย์แปดนะคะ หกศูนย์แปดนะคะ ขอให้ทุกคนมีโชค มีลาภ เฮงๆ รวยๆ นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ